สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวิถีบูรพา Channel รายงานตัวครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาออกมาดู ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อการเกษตร แบบยกหอสูงนะครับขออนุญาตเนาะนะครับท่านเจ้าของสถานที่ เจ้าของสวนก็แล้วกันนะครับเผื่อพี่น้องสนใจเป็นไอเดียเป็นแนวทางเนาะนะครับ ในพื้นที่สวนไร่นาที่อยู่ห่างไกลสายส่ง ของการไฟฟ้านะครับอยากจะมี ระบบน้ำนะครับใช้ในไร่ในสวนนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายนะครับตามที่ผมได้ได้สอบถามจาก เจ้าของสวนบ้างนิดหน่อยแล้วก็ นายช่างตอนที่เขากำลังสร้างอยู่เนาะนะครับ ก็จนท่านทั้ง สร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับจนไปแล้วก็ได้มาเห็นโอ้ เด่นตะงานสวยงามเลยนะครับทีนี้เรามาดูระบบการทำงานก่อนนะครับว่า เขาทำงานยังไงเนาะนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไล่ให้ดูก่อนเนาะเพราะผมก็ยังไม่ได้มาดูในพื้นที่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นท่อนิ้วนิ้วสองนะครับ อ่าท่อนิ้วสองนะครับ อ่าเป็น submerse โซลาเซลล์นะครับ ตอนนี้คือยังไม่รู้ว่าขนาดกี่ แรงหรือว่ากี่วัตต์นะครับแต่คาดว่าน่าจะประมาณสัก เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ขึ้นไปนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นปั๊มที่แบบมีขนาด ความแรงที่หนึ่งแรงหรือหนึ่งแรงครึ่งโดยประมาณนี้ครับโดย โดยโซลาร์เซลล์ส่วนมากก็จะประมาณนี้เนาะ ระบบ ขึ้นมาแล้วก็ลงบ่อไปเลย แล้วน้ำตัวนี้มันขึ้นไปยังไง นู่นอ่าอ่าผมไล่เจอแล้วครับ น่าจะเป็นปั๊ม ปั๊มจุ่มนะครับอยู่ในบ่อตรงนั้น ดูดน้ำขึ้นมานะครับมาพักในบ่อแบบนี้ครับอ่า เพื่อที่ให้ดิน ผ่านดินผ่านอากาศในการฟอกน้ำนะครับอ่า เติมออกซิเจนเข้าไป ใช้ดินเป็นการตัวปรับโครงสร้างของน้ำ ให้เขามีค่าของความเป็นกลางกรดด่างที่เป็นกลางที่เหมาะสมในการจะใช้ไปรดพืชผัก ก็โดยการสูบจากบ่อดินเนี่ยนะครับ ขึ้นมาครับอ่าอันนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ ขึ้นมาปุ๊บดูดขึ้นมา อ่าก็จะมาเจอตัวกรองนี่ตัวกรอง บางทีมันอย่างว่าครับอาจจะมี กุ้งหอยปูปลาดินหิน ใบไม้เศษตะกอนต่างๆ ก็จะผ่านมาตรงนี้นะครับผ่านเข้ากรองสองนิ้วนะครับถ้าเราจะ ทำการ ล้างนะครับเราก็เปิด ฝาตรงนี้ออกนะครับ แล้วเราก็นำไปเคาะไปล้างออกแล้วก็สวมเข้าไปใหม่นะครับ แล้วน้ำครับ ก็จะขึ้นไปนู่นครับอ่าดูตามนะครับขึ้นไปนู่น แล้วก็จะไปลงที่แท้งนะครับ ถังเก็บน้ำถังพับน้ำด้านบนนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะครับว่าเขามีปริมาตรความจุน้ำที่ กี่ลูกบาศก์กี่ลิตรนะครับอ่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงครับดูคร่าวๆนะครับ ก็น่าจะเป็นแผงเดิมหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายก่อนน้ำก็จะลงมาตามท่อนั้นครับ ขนาดสามนิ้วครับลงมาปุ๊บใช้แรงโน้มถ่วงของโลกครับ สูงที่อย่างน้อยประมาณหกเมตรนะครับ ลงมาปุ๊บนี่ครับ ลงมาปุ๊บผ่านมานี่ ท่อตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเจ้าท่อแอร์แวร์นะครับเป็นท่อดักอากาศ ท่อเพิ่มแรงดันของน้ำนะครับ อ่าเพื่อที่จะทำอะไรครับให้น้ำเนี่ยครับเวลาเขาลงมาเขาจะมีพวก ระบบฟองอากาศอยู่ในน้ำนะครับตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวฟอกนะครับ น้ำเข้ามา ดันขึ้นมามันก็จะดันไม่สุดหรอกครับเพราะมันมีฝาปิดข้างบนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกดน้ำ น้ำดันขึ้นไปเจอแรงกดมันก็ดันลงดันลง มันก็จะทำให้ น้ำที่ไหลออกไปเนี่ยครับมันก็จะเต็มท่อ มันจะไม่มีฟองน้ำแบบเหมือนที่เราเปิด ท่อน้ำนะครับมันจะมีฟองน้ำปุ๊ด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 เนี่ยแบบนี้นะครับ อันนี้ท่านใช้สองท่อเลยครับที่ขนาดความสูงที่ไม่น้อยกว่าสองเมตรนะครับ น่าจะสองเมตรห้าสิบได้ไหมนะครับอ่า น่าจะประมาณที่สองเมตรห้าสิบ สองท่อนนะครับ ขนาดน่าจะหกนิ้วนะครับ ท่อแอร์แวร์จะต้องใหญ่กว่านะครับ ของท่อส่งน้ำนะครับ อันนี้คือ ทำไว้รอให้เจ้าของสวนเดินท่อเองนะครับตัวนี้ถ้าจะนำน้ำไปใช้นี่ก็ เป็นวาล์วน้ำปิดไว้นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวดูว่า มีน้ำออกมาไหมนะครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวเช็คระบบอ่ะ ดูว่า นี่ครับความแรงของน้ำครับ อันนี้หกหุนนะครับหกหุนหกหุน อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปิด <laughs> นะครับ มาดูเหล็กครับอ๋ออันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับมันเป็นโครงสร้างครับ ตัว A นะครับตัวค้ำเป็นเป็นค้ำ A นะครับตัวนี้มันจะถ่ายน้ำหนักนะครับจากนู่น ลงมาที่เสาครับทั้งสองข้างฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น คือกระจายน้ำหนักลงมาที่เสา ก็จะถ่ายเทลงมานะครับ ตัวนี้ก็รับก็ถ่ายเทลงมาที่ ฐานนะครับทั้งสี่นะครับ กระจายแรง แรงอะไรเขาเรียก ศัพท์ฟิสิกส์ของเขาอะนะครับผมก็ไม่รู้ <laughs> คือการกระจายน้ำหนักคือแบ่งไปทั้งสี่เสาอ่ะอ่าเอาง่ายๆนะครับ อ้าว นี่ครับ สวยงามครับแล้วทีนี้ก็มี บันไดทางขึ้นครับอ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูพร้อมๆกันครับ อ่า โอ้ คนกลัวความสูงนี่ <laughs> ผมบอกไว้เลยครับ อย่าขึ้นมานะครับโอ้ย เอาละเว้ยผมก็กลัวความสูงเหมือนกันครับ โอ้เอา ผมก็ได้ดูท้องทุ่งนาของผมเหมือนกันนะครับยังกระโดนเลยครับพี่น้องโอ้โห นนครับแปลงผักชีแล้วก็ท้องทุ่งนาของผมนะครับเออ โอ้สวยงามครับเอ้า เห็นเขาฉกรรจ์ด้วยครับโอ้โหสวยงามครับ อยู่ตรงนู้นเลยเขาฉกรรจ์ อ่าเดี๋ยวผมขอเก็บภาพหน่อย ทีนี้ผมขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของแท็งก์น้ำแล้วครับนะครับ อันนี้ครับนี่นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จำนวนสามแผงนะครับเป็นแผงเดิมที่อยู่ชั้นล่างนะครับ นายช่างท่านก็นำมาไว้ชั้นบนสุดเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับพี่น้องนะครับมาดูนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวผมจะ ซูมดูก่อนเนาะนะครับว่า เขาใช้ แผงที่ มี กี่วัตต์กี่แอมป์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอ่านออกก็ก็ดูไปเลยนะครับ ผมก็บอกไม่ถูกเนาะแต่ว่า เป็นแผงโซลาร์เซลล์สามแผงนะครับสามแผง อ่า โอ้โห โมเดลหรือโมเดลนี่นะครับ น่าจะโมเดลแทงนะครับป้องกันแสง ยู วี Stabilizer รับประกัน สิบสอง ปี Year Warranty ปลอดภัยสำหรับบรรจุน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค safety อ่า ดูครับ อ่า สามพัน ลิตรครับอ่า สามพัน ลิตร สามพัน ลิตรนะครับ มีจำนวนทั้งหมดสองถังก็เป็น หกพัน ลิตร สูบจากสระขึ้นมานะครับ ก็จะมาผ่านตรงนี้ นะครับ ขึ้นมานี่ แล้วก็ลงที่แทงนี้นะครับ อ้าวฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปก่อนนะครับ อตอนนี้ขาสั่นแล้วครับ ดูทางลงของผมครับ <laughs> ผมจะต้องค่อยๆลงไปนะครับ สองชั้นนะครับอ้าว ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้แหละนะครับลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ โอ้โห วิวหลักล้านวิวหลักล้าน